ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันรายการลูกหนี้กันนะครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่บัญชี สอง ลูกหนี้ รายการลูกหนี้ สำหรับฟังก์ชันรายการลูกหนี้เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้จัดการกับลูกหนี้ทางการค้าหรือลูกหนี้อื่นๆที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ โดยฟังก์ชันรายการลูกหนี้จะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีการเปิดใช้งานฟังก์ชันหมายเลขการติดตามเอาไว้ก่อน หากถามว่าหมายเลขการติดตามคืออะไร หมายเลขการติดตามคือฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้เพื่อระบุและติดตามตัวของลูกหนี้ที่เกิดขึ้นในระบบ หากเรามาดูที่หน้าเอกสารใบขาย เมื่อมีการสร้างเอกสารใบขายเหล่านั้น ที่แถบด้านบนตรงนี้จะมีแถบใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งแบบนี้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งหากไม่คลิกเข้าไปที่เอกสารดังกล่าวแล้วใส่หมายเลขการติดตามเอาไว้นั้น ระบบก็จะไม่สามารถเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ที่เกิดขึ้นได้นั่นเองครับ หากต้องการเปิดใช้งานหมายเลขการติดตาม ให้คลิกมาที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ แท็บบัญชี การจัดการเจ้าหนี้ลูกหนี้ครับ ส่วนในกรณีที่ต้องการจะตั้งค่ารูปแบบของการลำดับหมายเลขการติดตามนั้น จะต้องมาตั้งค่าที่สร้างรหัสเลขที่อัตโนมัติ หมายเลขการติดตามลูกหนี้หรือว่าเจ้าหนี้ครับ โดยหากคลิกเข้าไปที่ฟังก์ชันดังกล่าวแล้วจะมีหน้าต่างให้กำหนดรูปแบบของหมายเลขการติดตามแบบนี้ขึ้นมาครับ ในกรณีที่ต้องการจะสร้างใบสำคัญที่ให้มีผลกับทางบัญชีเลย โดยไม่ต้องการที่จะตัดสต็อกที่ทางฝั่งคลัง ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยให้คลิกมาที่บัญชีหนึ่ง ใบแจ้งหนี้ และคลิกเลือกใช้ได้เลยครับ ว่าจะใช้เป็นใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งหรือใบกำกับภาษีซื้อหนึ่ง ซึ่งใบแจ้งหนี้การขายและใบกำกับภาษีซื้อที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ จะเป็นตัวเดียวกันกับที่ปรากฏอยู่ในแท็บเสริมของใบขายหรือว่าใบซื้อด้วยนั่นเองครับ โดยในตัวอย่างนี้จะขอสาธิตการบันทึกบัญชีผ่านใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งนะครับ ระบุข้อมูลลงไปบนเอกสารแบบนี้ได้เลย โดยในตัวอย่างนี้จะขอบันทึกยอดเงินเจ้าหนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท และภาษีอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยจะบันทึกยอดเงินดังกล่าวเข้าผังบัญชี สี่ศูนย์สี่เก้า รายได้จากการขายสินค้าสำเร็จรูป และ หนึ่งแปดศูนย์เก้า ลูกหนี้การค้าครับ หลังจากตรวจสอบผังบัญชีแล้วว่าบันทึกถูกต้อง ให้มาคลิกที่คำว่าหมายเลขการติดตามตรงนี้ เพื่อทำการสร้างหมายเลขเอาไว้เพื่อตามยอดหนี้ดังกล่าวครับ โดยคลิกมาที่ปุ่ม เอฟ เอ็น ที่ด้านขวามือสุดตรงนี้ แล้วคลิกที่คำว่าสร้างหมายเลข และกดที่คำว่าใช้แบบนี้ได้เลยครับ เมื่อระบุหมายเลขการติดตามเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากตรวจสอบเอกสารแล้วไม่มีส่วนไหนที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติม ก็กดที่ปุ่มบันทึก เอฟ แปด ที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยครับ ทีนี้หากมาดูที่บัญชี สอง โครงการกระแสเงินสด Projection Voucher Status หลังจากกดค้นหาแล้วนั้น ก็จะเห็นได้ว่าระบบมีการลงทะเบียนวันที่ที่เป็นวันสุดท้ายของการชำระเงินในเอกสารใบแจ้งหนี้การขายเมื่อสักครู่ให้แบบนี้ครับ ซึ่งหากคลิกเข้าไปที่รายการดังกล่าว ก็จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดแบบนี้ได้ครับ นอกจากนี้หากมีผังบัญชีอื่นที่ต้องการบันทึกว่าเป็นลูกหนี้เหมือนกับผัง หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้า จะต้องไปทำการสร้างผังบัญชีใหม่ก่อน จากนั้นจะต้องมาเปลี่ยนค่างานที่เกี่ยวข้องของผังบัญชีนั้นให้เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้แบบนี้ครับ นอกเหนือจากเมนูใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งที่บัญชีหนึ่ง ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่สามารถใช้ในการสร้างใบสำคัญให้กระทบกับบัญชีได้ นั่นก็คือเมนูสมุดรายวันทั่วไปครับ โดยให้คลิกไปที่บัญชีหนึ่ง บันทึกทันที สมุดรายวันทั่วไป ที่ฟิลด์ประเภท ให้เปลี่ยนจากใบสำคัญทั่วไปเป็นใบแจ้งหนี้การขายสองแบบนี้ และทำการลงบัญชีเองที่หน้าดังกล่าวได้เลยครับ สำหรับข้อแตกต่างระหว่างการลงบัญชีผ่านใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งและใบแจ้งหนี้การขายสอง คือหากเป็นใบแจ้งหนี้การขายหนึ่งจะเอาไว้ใช้สำหรับลงบัญชีคู่ขาเดบิตและเครดิตแบบคู่เดียว แต่ถ้าหากเป็นใบแจ้งหนี้การขายสอง ก็คือเอาไว้ลงมากกว่าหนึ่งคู่นั่นเองครับ เช่น การบันทึกมัดจำ การลงบัญชีขายสินทรัพย์เป็นต้นครับ หากต้องการจะลงบัญชีผ่านใบแจ้งหนี้การขายสอง แล้วต้องการจะระบุหมายเลขการติดตาม ก่อนอื่นให้ระบุข้อมูลลงไปในใบสำคัญดังกล่าวแบบนี้ก่อน จากนั้นก็มาระบุขาเดบิตและเครดิตแบบนี้ครับ เช่น เดบิต หนึ่งศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ลูกหนี้การค้าภายในประเทศ และเครดิต สี่หนึ่งหนึ่งเก้า รายได้จากการให้บริการ จากนั้นให้มากดที่คำว่าระบุข้อมูลตรงนี้ จะมีหน้าต่างให้สร้างหมายเลขการติดตามแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ คลิกที่ช่องหมายเลขการติดตาม และระบุหมายเลขการติดตามที่ต้องการได้เลย หรือจะให้ระบบสร้างอัตโนมัติให้ผ่านการคลิกที่ปุ่ม เอฟ เอ็น แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ อีกหนึ่งเมนูที่สามารถใช้ระบุหมายเลขการติดตามได้คือ กระทบบัญชีเป็นชุดขาย โดยเมนูดังกล่าวจะอยู่ที่สินค้าคงคลังหนึ่ง ขาย ใบขาย กระทบบัญชีเป็นชุดขายครับ โดยให้คลิกเข้ามาที่เมนูดังกล่าวก่อน จากนั้นทำการค้นหาเอกสารแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งเอกสารใบขายไหนที่ไม่ได้มีการสร้างใบแจ้งหนี้การขายเอาไว้ จะสามารถมาสร้างได้ที่หน้านี้ผ่านปุ่มสร้างใบแจ้งหนี้การขายครับ โดยให้ติ๊กเลือกเอกสารการขายแบบนี้ก่อน ระบุหมายเลขการติดตามลงไปแบบนี้ และคลิกที่ปุ่มใบแจ้งหนี้การขาย และเลือกเป็นใบแจ้งหนี้การขาย หนึ่งถึงสาม ได้เลยครับ หากต้องการจะตรวจสอบยอดหนี้ที่ได้มีการใส่หมายเลขการติดตามเอาไว้นั้น ให้มาตรวจสอบที่บัญชี สอง ลูกหนี้ รายการลูกหนี้ครับ ที่รายการดังกล่าวจะสามารถตรวจสอบรายการเพิ่มและลดลงของหนี้ที่มีการใส่หมายเลขการติดตามเอาไว้แบบนี้ได้ครับ ส่วนถ้าต้องการจะชำระยอดหนี้ดังกล่าวนั้น ให้มาทำชำระที่บัญชี สอง ลูกหนี้ รับชำระหนี้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะมีรายการที่สามารถติ๊กเลือกเพื่อทำชำระหนี้แบบนี้ได้ครับ โดยหากต้องการจะชำระรายการไหนก็ให้ติ๊กเลือกรายการดังกล่าวก่อน จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสร้างใบสำคัญรับ และเลือกวิธีรับเงินชำระได้เลยครับ นอกเหนือจากเมนูรับชำระหนี้ตรงนี้ สามารถทำรับชำระผ่านเมนูสมุดรายวันรับเงินได้อีกด้วยเช่นกันครับ โดยให้คลิกไปที่บัญชี หนึ่ง บันทึกทันที สมุดรายวันรับเงิน ระบุผังบัญชีที่เป็นผังที่จะได้รับเงินแบบนี้ก่อน จากนั้นให้มาระบุผังที่ต้องการจะล้างหนี้ เช่น หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้าแบบนี้ เราค่อยมากดระบุข้อมูลตรงนี้เพื่อทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับใบสำคัญเพื่อเป็นการลดหนี้ครับ